สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับก็จะไปส่งมอบเจ้าด้านหลังนี้เลยเป็น Toyota Revo ปี สองพันสิบแปด นะครับ วันนี้นะครับขอบคุณลูกค้าทางด้านอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับ แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าไม่ได้มาดูรถ ลูกค้ายังไม่เคยเห็นรถแล้วก็จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วด้วยนะครับ วันนี้ลูกค้าจะชอบหรือไม่ชอบ เดี๋ยวไปส่งมอบถึงหน้าบ้านกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ผมก็ยังไม่เห็นหน้าลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าลูกค้าก็ยังไม่เคยเห็นหน้าผมนะครับที่ว่าคุยกันจริง ๆ นะครับ อันนี้นะครับ เราก็จะไปส่งมอบให้นะครับ ที่บ้านเลยที่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก่อนเดินทางเดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูรถก่อนนะครับ สักหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็จะเดินทางไปที่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ลูกค้าไม่ได้มาดูรถราคา สามแสน กว่าบาท ค่างวด หกพัน กว่าบาท ตลอดสัญญาจริงไม่จริง เดี๋ยวมาดูรถกันก่อนครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็น Toyota Revo ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้นะครับ ก็พร้อมที่จะเดินทางนะครับ ไปให้ส่งถึงบ้านลูกค้านะครับ เป็นตัวนี้เป็นตัว J Plus นะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นมือจับกระจกโครเมียมนะครับ ล้อแม็กนะครับ ทุกอย่างสภาพเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อย ในราคาอยู่ที่ สามแสน กลางๆ เท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าดาวแล้วก็จัดไฟแนนซ์ค่างวด หกพัน กว่าบาทนะครับ คันนี้ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ ไม่ได้มาดูรถ ไม่เคยเห็นรถตัวจริงด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญผมก็รายงานตามความจริงให้ลูกค้านะครับ วันนี้ก็จะไปส่งมอบถึงหน้าบ้านกันเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ หรือว่าหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า เราบริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทย จัดส่งได้ทั่วไทย ลูกค้าไม่ได้มาดูรถเราก็สามารถจัดส่งให้ได้ จัดไฟแนนซ์ให้ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ลูกค้ามั่นใจไว้ใจได้เลยนะครับ เราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพาลูกค้าไปชมบ้านเจ้าของรถกันเลยดีกว่า อยู่ที่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับ ตัวนี้แคปเปิดได้นะนะครับ ตัวนี้เป็นแคปเปิดได้นะครับ กับ Toyota Revo คันนี้นะครับ แคปเปิดได้นะครับ มีเสื้อมีปลาร้านะครับ ตัวนี้นะครับ ภายในสวยๆ เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลนะครับ คันนี้พร้อมหรือยังนะครับ กับการเดินทางครั้งนี้ไปที่หลังจากสงกรานต์นะครับ เริ่มคิวแรกทยอยส่งนะครับ วันนี้จะไปที่คำชะอี พรุ่งนี้กาฬสินธุ์มื้อเรือนไปร้อยเอ็ดต่อกันเลยนะครับ ไปไปอุดรต่อต่อกันไปยาวๆเลยนะครับ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์แน่นอนครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีแล้วไปที่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร ชอบไม่ชอบไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับก็ถึงหน้าบ้านนะครับที่บ้านตำบลสะพังครับอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้ลูกค้ารับรถก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาสวัสดีกับคุณพี่กันนะครับ โดยที่ไม่ได้ไปดูรถเลยว่าเป็นไงชอบรถไหม กับ Toyota Revo ปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ ครับ
พี่น้องครับ มาถึงอำเภอคำชะอีแล้วนะครับมื้อนี้ก็มีพี่น้องป้องปายมายินยินดียินอ่าอย่างเขาเรียกว่ามาต้อนรับนะครับสำหรับน้องรีโวคันนี้นะครับ กับพี่เขาจัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยมาส่งถึงบ้านถึงที่ครับก็ไปฟังกันครับ
มื้อนี้
เพื่อนบ่ได้ไปเห็นรถเลยเนาะ
บ่บ่ได้ไปเบิ่งรถครับ
เออบ่ได้เห็นรถ มาเบิ่งว่าเพิ่นสิมักบ่แล้วก็เห็นตามปกบ่ตอนนี้เฮาไปสัมภาษณ์กันหลายๆคนเลยครับนี่
นะครับอยู่
อ่ะไปเข้ามากัน
นะครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดีอนุญาตถ่ายขออนุญาตถ่ายทำคลิปนะครับนะครับนี่
อนุญาตถ่ายคลิปเดี๋ยวผมรับเงินที่หลัง พี่ติดตามนิพนธ์มาโดดไปพี่
โอ้ย สองสามปีแล้วครับ
ติดตามช่องสองสามปีแล้ว
แต่มั่นใจ
ก็คือว่ามั่นใจ
มั่นใจเลย
อืมบ่ไปเบิ่งหม่องอื่นเลยนี่ยินแต่ว่านิพนธ์มาเพิ่นบ่ไปเบิ่งหม่องอื่นดอกเอาหม่องนี้แล้วว่าซั่นเทื่อเดียวมันจบ
บ่ คันที่สามแล้วครับเนี่ยมันนั่น
อ๋อ
ติดตามมาน่ะ
ติดตามมาตลอด แต่ อ่าอ่าตอนเขาจัดไปนั่นจนท้อแม่นบ่พี่
ก็
เพิ่นว่าจะบ่เอาละครับบ่ได้วันนี้ว่าซั่นว่าสิซื้อสดแล้วว่าซั่นว่าก็เลยว่าโอ้เดี๋ยวผมดันให้ผ่านการจัดไฟแนนซ์บางทีมันก็ยากมันมีง่ายเฮากับผมก็มีเทคนิคอยู่ดอกนิดๆน้อยๆเห็นว่ามันก็ต้องไปตามแผนนะครับ สรุปแล้วที่เรามีเครดิต อ่าแล้วก็สบาย <laughs> มันต้องจับใบแดงไม่จับมันซุ่มกันนะพี่
คันแรกไม่ผ่าน
ไฟแนนซ์เออขั้นแรกว่าผ่านเรื่องเรื่องด้วยอ่า
ประเมินรายได้ประเมินรายได้
ไฟแนนซ์ด้วยล่ะอ่าไฟแนนซ์บ่คือไฟแนนซ์เขาอ่านบ่ออกคือกันแม่นบ่ล่ะว่าน่าจะเอาคนนี้ซื้อ หรือจะเอาคนนี้ซื้อนะครับ ซึ่งมันมันจะว่าจะเวียงพอมันผลออกมาแล้วปุ๊บเฮาก็มีทางแก้นะครับอย่าท้อใจอย่างเช่นพี่คนนี้ครับแล้วว่าคันเสือที่สามแล้วบ่ได้ว่าเอาแล้วว่าซั่นสู้จนได้ครับมื้อนี้ผมก็ต้องยอมเฮ็ดให้พี่เราจนได้นะครับจังเลยก็ขอบคุณพี่หลายๆนะครับเนาะ
อ่ะ
เออที่ยังขานะครับเออภาษาคนไปเป็นมือแล้ว
เดี๋ยวมี
อืม
มีปลาร้ามาฝากด้วยข้างหลัง
เออมีปลาร้ามาฝากด้วยไหนล่ะเสื้อ
ข้างหลังเราเขาครับ อันนี้เสื้อกับปลาร้าด้านหลังนะครับพี่ก็เก็บไปแล้วนะครับ
อ๋อ เห็นนี่เห็นเห็นหลานสาวใส่เสื้อก็เลยหัวเจาะอยู่นี่เนาะงานไปหันพอดีเลยเอ้าเสื้อร้านตัวนี้มา
นะ
ปลาร้า โอ้ย
หลานสาวก็ไว้จะได้หลานสาว
ปลาร้าตาแม่ธิดานะครับผมมีขายในท้องตลาดนะครับ ผมเอามาแจกให้ฟรีให้พี่น้องได้กินนะครับ อันนี้รูปแบบใหม่นะครับ เป็นขวดกลมโบลิ่ง แซ่บบ่แซ่บลองนะพี่นะขันสายสายกับแก้ม ผมบอกเลย สายกับแก้ม เอาปลาแดกผมเนี่ย ไปมักใส่หมูสามชั้นหรือหมูอะไรมักซะวันใส่ข้าวคั่วเอาไปมักแล้วย่างกินครับบ่ต้องใส่หยัง ลองเบิ่งปลาแดกบ่เหม็นแน่นอน นะถ้าลองเบิ่งแล้วว่าแซ่บคอมเมนต์เข้าไปในในนี่ผมเนี่ยมักหมูนะครับเอามักหมู ย่างแซ่บๆฮ้อนๆให้ลูกกินนี่มักแท้ผมบอกเลยผมการันตีให้บ่เบื่อแน่นอนปลาแดกบ้านเฮาเนาะ ปีนึงก็ยังอยู่ได้ครับพี่น้อง พี่เห็นรถแล้วเป็นจังไงมักบ่ครับ
มากอยู่ครับงามอยู่ตามตามปกอยู่ครับ
ตามปก แล้วเปิดเบิ่งห้องคอห้องเครื่องไป
เปิดเบิ่งแล้ว
ครับเหลือแต่ร่องครับ
เดี๋ยวจะลองครับ
เนี่ยยังบ่ร่องครับลูกค้ามักแล้ว นี่แหละครับ
อันนี้ยังไม่ได้ลองรถเลยนะครับ
เออยังไม่ลองรถเลย เดี๋ยวเราจะพากันไปลองก่อนนะครับ แล้วก็จะกลับมาว่าเป็นยังไงเขาต้องลองพี่
งั้น
ยังไงหน่อยลองทีอ่า
ไปพี่วัดไปเลย
มันจะได้ชินไปเราจะไปลองรถดูกันไปพี่ไป
ไปครับพี่วัดนะวันนี้ให้พี่วัดไปลองรถกันก่อนนะครับ
มาเยาวเยาว อันเงินน่ะเจ็บมัดไปแน่นๆทุกวันเดี๋ยวขอยมารับ
อ่ะ
แน่น
คันนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าไปลองรถกันก่อนนะครับกับ Toyota REVO ปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้วันนี้จัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับกับผมพี่ นิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็พี่วัฒนยศนะครับวันนี้เราก็ไปส่งมาส่งมอบกันถึงหน้าบ้านที่ตำบลโพนงามนะครับอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับโดยที่ลูกค้าไม่ได้ไปดูรถไม่ได้เคยเห็นหน้ารถไม่ได้อะไรเลยไม่ไม่เคยเห็นหน้ากันด้วยซ้ำกับพี่เขานะครับ
มีคนรออยู่นี่แหละ
พี่เขารอนะ
นะรออยู่นี่มา
นะครับ
เออนั่งนั่งข้างบน
นี่นะครับ ไปเลยครับไปลองกันเลยนะครับเดี๋ยวผมอยู่ที่นี่รอนะครับให้ลูกค้านะครับ นี่เลย นะครับเดี๋ยวให้ให้ลูกค้าไปลองรถกันก่อนนะครับแล้วก็ นี่นะครับ บ่เคยเห็นรถบ่เคยได้ลองนะครับ นี่ไปลองกันเลยนะครับไฟเบรกออกครบทุกดวงนะครับกันชนท้ายมีให้นะครับ หมายเลขสามสองสามหนึ่งรวมกันแล้วเป็นเลขเก้านะครับวันนี้
<laughs>
นี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลองรถกันก่อนครับ
มาได้เมื่อกี้เลยลืมเปิดนะครับ
มาแล้วนะครับมาหอดแล้วนะครับ
เดี๋ยวเป็นแล้วเรา
อ่าไปลองรถมาเรียบร้อยครับดีเยี่ยมไม่หนังผมขับเพิ่นนั่ง <laughs> ลูกค้าว่าอะไรขี่ผมขี่ผมก็ย่องแล้วนะครับอ่าเป็นไงครับพี่ พี่ครับเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคปะนั่งน้ำแล้วอ่าโอเคปล่อยมือเป็นบ่ผมปล่อยมือให้ตกใจ
โอเคอยู่
<laughs> ปล่อยมือให้ชมเลยครับว่าขับรถจังไงกับถ้าได้ศูนย์ได้อะไรมันก็ไม่มีปัญหานะครับเชื่อมัน
เสื้อมันอยู่ครับศูนย์ศูนย์ดีอยู่
ครับ แสดงว่านี่อยู่รถมานี่สองปีสามปีนี่ อ่าสโลแกนมาเลยพี่
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
นี่แหละครับชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วมาที่จังหวัดมุกดาหารอำเภอคำชะอีขอบคุณพี่ชายมากๆนะครับ
นะครับขอบคุณหลายๆนะครับอ่ะ
ใช่แล้วคุณพ่อมาให้สัมภาษณ์น้ำแน่
มานะ
ว้าย
เฮ้ยมาสัมภาษณ์น้ำนะ
อ่านะครับตัวนะครับ
อุตส่าห์นั่งมาน้ำกันเป็นยังไงครับนั่งมาน้ำกันแล้วเป็นยังไง
โอ้นุ่มนวลดี
นุ่มนวลดี นี่แหละครับ
ก็ตัวดีเจ้า
อ๋อรถมันยังใหม่นะครับแล้วก็ถือว่าเอาไปใช้งานคุ้มนะแต่มีเฮียตีบางเช่นนี่พอรายงานเรียบร้อยนะครับเนาะ
ครับ
ตามปก
ตามปกครับ
ตรงปก นะครับตรงปกอันนี้กุญแจยังคืออะไรเดี๋ยวนี้มัน
กุญแจขันยางอะไหล่ครับมันมีตัวล็อกยางอะไหล่ด้วยนะ
อ๋อ อันนี้ล็อกอลังอะไรนะครับ อันนี้กุญแจรถนะครับเวลาพี่จะกดล็อกก็กดล็อกเลยนะครับ
ไปลอกตัวไหนตัวแล้วจำกัน
อ่าส่วนไปปั๊มปั๊มธรรมดาก็พออันหนึ่งมันโมเฮียดอกแล้วก็หาพ่วงใส่นี่ดิโอ้นี่ดิใส่ยิงที่เอามันจังโมเฮียครับ
ไปลอกเทปพวกอันพวกอันนั้นมัน
นี่นะครับ
อันนี้ล็อกก็ล้ออะไร
ใช่ล็อกอะไรยางอะไรครับผม
ยังล้อยางอะไรพี่ยัง ยังก่อนยังบนลงพื้นเลยนั่นน่ะ
ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ
นี่แหละครับ
สีสียังก็ได้อยู่เนาะ
มาส่งมอบ รถอยู่ที่มุกดาหารนะครับนี่ก็มาให้พี่น้องเพิ่นได้ลองรถได้ขับรถแล้วก็ได้
เสียจะมองได้หลอกลอก
ยังไงล่ะ
จำโยเวียนกูประจำ
ได้เอ่อ
มันบอก
ได้เห็นรถตรงจริง ๆ บอกทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เขาจะแนะนำพี่เขานะครับ ว่ากดกระจกยังไงยังไงนะครับเพราะว่ามันมันเป็นรถรุ่นใหม่
นะครับ
อ่า
แล้วก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มีการกินเลี้ยงอาหารเราด้วย
อ่า วันนี้อาจจะได้กินก้อยมุกดาหาร ก้อยป่ะครับนี่ก้อยป่ะ ก้อยหมู
ก็นะครับ
ก้อยงัว โอ้ยไปกินกินเขาอยู่นี่แหละพี่น้องนะเออ
นะ
เอาละไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าที่
นะครับ อ่ามืออื่นกาฬสินธุ์ครับปาดห้าเกลือคือนะครับแล้วก็
ไปกาฬสินธุ์ไปกินก้อยกาฬสินธุ์ลาบยโสก็ไปแล้วก้อยมุกดาหาร
นะครับ
ไปกินซอยจุกาฬสินธุ์ต่อมืออื่นครับผม
นะครับแล้วก็อื่นกาฬสินธุ์นะครับมือฮื้อนะครับ ไปกินก้อยอุดรต่อ
ครับฝากท้องฝากใส่ไปกินซุปก้อยแล้วครับ
นะครับ
ลาไปก่อนพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณพี่ชายนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณมากมากทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับ เสร็จสิ้นภารกิจในการส่งมอบเจ้าโตโยต้ารีโวสีขาวคันนี้นะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็พี่วัฒนยศนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตทานข้าวนะขอบคุณเจ้าภาพนะครับ ที่เลี้ยงกับข้าวด้วยวันนี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ